ทางด้านการแต่งเพลงถ่ายทอดเรียงร้อยออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ง่าย จริงใจ ตรงไปตรงมา สู่การครองกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม รวดเร็วเป็นประวัติการณ์สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเพลงไทยและโลกโซเชียล และวันนี้ความฝันน้อยๆของเขาคนนี้ได้กลับกลายเปลี่ยนมาเป็นความสุขที่พร้อมตอบแทนแฟนเพลงทั่วประเทศในฐานะศิลปินอาสยามที่มาแรงที่สุดแห่งปีพบกับเบิ้ลปทุมราชอาสยาม
สำหรับอายแล้ว ค่าที่ผ่านมาอายหาเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อายมีเหตุผล สวัสดีครับ ที่เจ้าให้มา ไม่มีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายมีแค่เพียงเจียมตัวแต่ทุนหัวสิมาพัว โปรดอย่ามาถิ่มความฝันที่อายเลยนะ บ่เคยเห็นใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีเราช่วยกันดังๆ สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หัวที่เฮ็ดแบบนี้ สุดยอดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาคืนนี้ต้องมีเหตุผลที่ทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นกันยาวๆอย่าเพิ่งหนีไปไหน ต้องช่วยกันดังๆนะจ๊ะที่รัก บอกเคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบอกเคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้า จริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อย่าเลยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อายมี ผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบ่เคยของใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอายเด้อ อายฮักเจ้าบ่ได้ ตี ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคย ใคร